ฝ่ายมนุษย์ก็เหลือกำลังที่จะทำได้แต่พระเจ้าทรงทำได้ทุกสิ่งเอเมนไหมคะ ในยามทุกข์ระทมใจ ข้าพเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้า ข้าพเจ้าร้องทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าของข้าพเจ้า จากพระวิหารของพระองค์ พระองค์ทรงสดับเสียงของข้าพเจ้าและเสียงร้องของข้าพเจ้าได้ยินไปถึงพระกันของพระองค์ พระองค์ทรงจุดตะเกียงของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ทรงกระทำความมืดของข้าพระองค์ให้สว่าง พระเจ้าข้า ข้าพระองค์ตะลุยกองทัพได้โดยพระองค์ และโดยพระเจ้าของข้าพเจ้านี้ ข้าพเจ้าสามารถกระโดดข้ามกำแพงได้ สำหรับพระเจ้าองค์นี้พระมันคาของพระองค์บริบูรณ์พระสัญญาของพระองค์พิสูจน์แล้วเป็นความจริง พระองค์ทรงเป็นโล่ของบรรดาผู้ที่ลี้ภัยในพระองค์เพราะผู้ใดจะเป็นพระเจ้านอกจากพระเยโฮวาห์และผู้ใดเป็นพระศิลาเว้นแต่พระเจ้าของเรา ยามอับจนหนทาง แต่เรารู้ว่าพระองค์จะทรงจุดตะเกียงของเราให้สว่างขึ้น ยามอับจนหนทาง และทุกสิ่งที่แสนมืดมน พระองค์นำทางเมฆหมอกเลือนลางแต่พระองค์ทรงมีหนทางพระจะทรงนำไป ด้วยชิดไกลแก่เราไม่ห่างความรักมันคงได้ทรงประทานพระองค์ทรงนำทาง ทรงนำเราก้าวไปยามอับจนหนทาง ยามอับจนหนทางและทุกสิ่งที่แสนมืดมน พระองค์นำทางเมฆหมอกละลางแต่พระองค์ทรงมีหนทางพระจะทรงนำไป ด้วยชิดไกลแก่เราไม่ห่างความรักมั่นคงได้ทรงประทานพระองค์ทรงนำทางทรงนำเราก้าวไป เดินบนเส้นทางที่แสนลำเค็ญทรงนำเรา พระเมตตาดังน้ำชุบชูชีวา ฟ้าและโลกอาจ ลายแต่ถ้อยคำพระองค์ไม่ไกล จะทรงประทานสิ่งดีวันนี้ ยามจนหนทางและทุกสิ่งที่แสนมืดมน พระองค์นำทางเมฆหมอกละลางแต่พระองค์ทรงมีหนทางพระจะทรงนำไป โดยชิดไกลแก่เราไม่ห่างความรักมั่นคงได้ทรงประทานพระองค์ทรงนำทางใช่แล้วพระองค์จะทรงทำทางทุรกันดารของเราให้เป็นแม่น้ำ ทางที่แสนลำเค็ญทรงนำเราพระเมตตาของพระองค์ดังน้ำชุบชีวา ฟ้าและโลกอาจมลายแต่ถ้อยคำพระองค์ไม่ไกล จะทรงประทานสิ่งที่วันนี้ ยามจนหนทางและทุกสิ่งที่แสนมืดมน พระองค์นำทางเมฆหมอกและลางแต่พระองค์ทรงมีหนทางพระจะทรงนำไป โดยชิดไกลแก่เราไม่ห่างความรักมั่นคงได้ทรงประทานพระองค์ทรงนำทางความรักมั่นคงของพระองค์ ความรักมั่นคงได้ทรงประทานพระองค์ทรงความรักมั่นคงของพระองค์ประทานแก่เรา ความรักมั่นคงได้ทรงประทานพระองค์ทรงนำทาง ทรงนำเราก้าวไป ฮาเลลูยา พระบิดาเจ้า เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ที่ทรงดำรงอยู่นั้น ข้าพเจ้าทั้งหลายสามารถกระโดดข้ามกำแพงได้ ข้าพเจ้าทั้งหลายสามารถตะลุยกองทัพได้เพราะพระองค์ทรงนำหน้าข้าพระองค์ทั้งหลายและเราจะไม่กลัวเพราะเรารู้ว่าพระเจ้าทรงสัญญากับเราใช่ไหมคะอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าอย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะช่วยเจ้าเราจะหนุนกำลังของเจ้าและชูเจ้าด้วยมือขวาอันมีชัยของเราเราจะยืนขึ้นและนมัสการพระเจ้าด้วยกันบอกกับจิตใจของเราว่าจิตใจข้าเจ้ารู้ดีพระเจ้าของเราทรงยิ่งใหญ่ จิตใจข้าเจ้าควรเข้าใจ เจ้าควรรู้ดี ความจริงของพระเจ้าจึงพวกเรา พระเจ้าของเราอยู่เคียงข้างเรา จิตใจข้าเจ้าไม่ต้องกลัวแต่จงวางใจ ด้วยอำนาจและฤทธิ์อันชอบธรรมจะส่งเสริมและนำเจ้าไป ข้าจะทะยานขึ้นสูงดังอินทรียืนด้วยหัตถ์ของพระองค์มีกำลังและพร้อมจะสู้ไปได้ร้องออกนามพระองค์เพราะพระเจ้านั้นไม่สูญสิ้นเรี่ยวแรงและเธอ พร้อมการเข้าใจข้าจึงขอวางใจด้วยสิ้นสุดใจจิตใจข้า จิตใจข้าเจ้าควรเข้าใจ เจ้าควรรู้ดี ความจริงของพระเจ้าจึงพวกเราพระเจ้าของเราทรงยิ่งใหญ่ทรงอยู่ท่ามกลางเรา จิตใจข้าเจ้าไม่ต้องกลัวแต่จงวางใจ ด้วยอำนาจและฤทธิ์อันชอบธรรมจะส่งเสริมและนำเจ้าไป ข้าจะทะยานขึ้นสูงดังอินทรียืนด้วยหัตถ์ของพระองค์มีกำลังและพร้อมจะสู้ไปได้ร้องออกนามพระองค์เพราะพระเจ้านั้นไม่สูญสิ้นเรี่ยวแรงแต่เธอ พร้อมการเข้าใจใช่แล้วเพราะเป็นอย่างนั้นเราจึงทะยานขึ้นสูงดังอินทรี ข้าจะทะยานขึ้นสูงดังอินทรียืนด้วยหัตถ์ของพระองค์มีกำลังและพร้อมจะสู้ไปเดี๋ยวร้องออกนามพระองค์เพราะพระเจ้านั้นไม่สูญสิ้นเรี่ยวแรงแต่เธอ พร้อมการเข้าใจข้าจึงขอวางใจ วางใจในพระเจ้าเพราะไม่มีสิ่งใดที่ยากสำหรับพระองค์ อะไรที่ยากสำหรับพระเจ้า ไม่มีอะไรที่ยากสำหรับพระเจ้าไม่มีอะไรที่ยากไม่มีอะไรที่ยากไม่มีอะไรที่ยากใช่ไหมคะ ไม่มีอะไรที่ยากสำหรับพระเจ้าไม่มีอะไรที่ยากสำหรับพระเจ้าไม่มีอะไรยาก ไม่มีอะไรที่ยากไม่มีอะไรอีกครั้งค่ะผู้หญิงบอกกับผู้ชายด้วยกันไม่มีอะไรยากสำหรับพระเจ้า ไม่มีอะไรที่ยากสำหรับพระเจ้าไม่มีอะไรที่ยากไม่มีอะไรที่ยากผู้ชายบอกผู้หญิงด้วยกันไม่มีอะไรที่ยากสำหรับพระเจ้า
มีอะไรที่ยากสำหรับพระเจ้า ไม่มีอะไรที่ยากสำหรับพระเจ้า ไม่มีอะไรที่ยากไม่มีอะไรที่ยาก
ใช่แล้วเราทุกคนบอกกับใจของเราด้วยกันไม่มีอะไรยากสำหรับพระเจ้าของเรา ไม่มีอะไรที่ยากสำหรับพระเจ้าไม่มีอะไรที่ยากไม่มีอะไรที่ยากไม่มีอะไรยาก ไม่ มีอะไรที่ยากไม่มีอะไรที่ยากใช่แล้วเราจึงยกย่องพระนามของพระองค์ เราจึงยกย่องพระนามเราจึงยกย่องพระนามพระเยซูถวายเกียรติและบารมียกนามของพระองค์ ยกนามของพระองค์ยกแด่พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยรวมใจเพราะพระเจ้าของเราทรงยิ่งใหญ่ เพราะพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ดวงใจเราขอสรรเสริญเชิดชูนามของพระองค์ไว้เหนือโลกา เพราะพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ดวงใจเราขอสรรเสริญเชิดชูนามของพระองค์ไว้เหนือฟ้าสวรรค์เราจึงยกย่องพระนามเราจึงยกย่องพระนามพระเยซูถวายเกียรติและบารมียกนามของพระองค์ ยกนามของพระองค์ยกนามพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยรวมใจ บอกพระเจ้าด้วยกันพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ เพราะพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ ดวงใจเราขอสรรเสริญเชิดชูนามของพระองค์ไว้เหนือโลกาใช่แล้วเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่เราจึงวางใจในพระนามของพระองค์ ดวงใจเราขอสรรเสริญ เชิดชูนามของพระองค์ไว้เหนือฟ้าสวรรค์เราจึงยกย่องพระนามเราจึงยกย่องพระนามพระเยซูถวายเกียรติและบารมียกนามของพระองค์ ยกนามของพระองค์ยกแด่พระเยซูคริสต์เจ้าเราจึงยกย่องพระนามของพระผู้ทรงสมควรรับคำสรรเสริญ ยกนามของพระองค์ยกแด่พระเยซูคริสต์เจ้าสุดท้ายด้วยกันยกพระนามของพระองค์ขึ้นสูงสุด ยกนามของพระองค์ยกแด่พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยรวมใจเปล่งเสียงรวมใจเปล่งเสียงถวายแด่พระองค์ ด้วยรวมใจรวมใจเปล่งเสียงถวายแด่พระองค์ ด้วยรวมใจเปล่งเสียงถวาย ขอเชิญพี่น้องที่มีปัญหาสุขภาพเชิญนั่งได้นะคะ เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกัน เพราะเรารู้ว่าพระองค์ทรงใหญ่ยิ่ง พระหัตถกิจของพระองค์ที่พระองค์ทรงสำแดงในชีวิตของเราทั้งหลายนั้น ปรากฏแจ้งและประจักษ์ในชีวิตของเรา ให้เรามั่นใจ ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียว พระเจ้าผู้ทรงเป็นพระผู้สร้าง พระเจ้าผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วย และพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย และไม่มีสิ่งใดที่ทำให้เราขาดจากความรักของพระองค์ได้ เราจึงมั่นใจในการที่จะติดตามพระองค์ เราจึงมีความหวังในการที่จะเดินกับพระองค์ แม้หนทางที่เราจะเดินนั้นอาจจะยากลำบาก แม้หนทางที่เราเดินนั้นจะต้องเผชิญกับสิ่งเลวร้าย แต่เรามั่นใจว่าพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเรา ในวันลำบากของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ร้องทูลพระองค์ เพราะพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ในบรรดาพระไม่มีผู้ใดเหมือนพระองค์ และไม่มีกิจการใดๆเหมือนพระราชกิจของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า บรรดาประชาชาติที่พระองค์ทรงสร้าง จะมากราบต่อพระองค์ และจะเทิดทูนพระนามของพระองค์ เพราะพระองค์ใหญ่ยิ่งและกระทำการอัศจรรย์ พระองค์แต่องค์เดียวทรงเป็นพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงสอนพระมันคาของพระองค์แก่ข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะดำเนินในความจริงของพระองค์ ขอทรงสำรวมใจของข้าพระองค์ให้ยำเกรงพระนามของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์โมทนาพระองค์ด้วยสิ้นสุดใจ และข้าพระองค์จะเทิดทูนพระนามของพระองค์เป็นนิจ อย่าให้เวลานี้เป็นเวลาที่ใจของเรา อยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ เรา อยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์และนมัสการพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ทูตสวรรค์จะก้มกราบลง
แทบพระบาท ต่อหน้าบัลลังก์ ดาวบนฟ้าที่มีมากมาย ยังต้องโห่ ร้อง โมทนา เมื่อข้ายกชูพระเกียรติพระองค์ เมื่อข้ายกย่องประกาศพระนาม ข้าร้องสรรเสริญจอมราชา เมื่อข้าร้องสรรเสริญว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้าได้ยิน เชื่อจักรวาลนี้ ก็เปล่งเสียงถวาย ทุกๆสิ่งจะร่วมกันน้อมบูชา นมัสการพระองค์
ให้ภูเขาจะเคลื่อนสะเทือนเพราะพระนามของพระองค์
ให้ภูเขาจะเคลื่อนสะเทือน เมื่อเราเทิดทูน องค์พระผู้ไทย ให้แผ่นน้ำสานเส้นกระจาย จนโลกสั่นไหว ต่อพระสิริ เมื่อข้ายกชูพระเกียรติพระองค์ เมื่อข้ายกย่องประกาศพระ
ใช่แล้วเมื่อเราร้องสรรเสริญพระองค์
สรรเสริญจอมราชา เมื่อข้าร้องสรรเสริญว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้าได้ยิน ทั่วจักรวาลนี้ ก็เปล่งเสียงถวาย ทุกๆสิ่งจะร่วมกันน้อมบูชา นมัสการพระองค์
เพราะไม่มีพระนามใดเหมือนพระองค์ เพราะพระนามของพระองค์เท่านั้นเป็นพระนามที่สมควรรับคำสรรเสริญ ให้ภูเขาเคลื่อนสะเทือนเมื่อเราร้องเชิดชูต่อพระนามของพระองค์และเรายกย่องพระนามของพระองค์ด้วยสุดใจของ เรา
ให้ภูเขาจะเกลื่อนสะเทือน เมื่อร้องเทิดทูนต่อพระผู้ไทย ให้แผ่นน้ำสานเส้นกระจาย จนโลกสั่นไหว ต่อพระสิริ เมื่อข้ายกชูพระเกียรติพระองค์เมื่อข้ายกย่องประกาศพระนามเมื่อข้าร้องสรรเสริญจอมราชา เมื่อข้าร้องสรรเสริญว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้าได้ยิน ทั่วจักรวาลนี้ ก็เปล่งเสียงถวาย ทุกๆสิ่งจะร่วมกัน
เพราะเป็นเวลาที่สมควรเราจะนมัสการพระองค์
เป็นเวลาที่บริสุทธิ์เมตตาเทิดทูนพระนามพระองค์ เป็นเวลาที่ข้าเติมเต็มทางจิตวิญญาณด้วยความรัก เมื่อข้าร้องสรรเสริญจอมราชา เมื่อข้าร้องสรรเสริญว่าพระ
เมื่อข้าร้องต่อจอมราชา
เมื่อข้าร้องสรรเสริญจอมราชา เมื่อข้าร้อง
ร้องต่อจอมราชาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่
เมื่อข้าร้องสรรเสริญจอมราชา เมื่อข้าร้อง
ข้าพระองค์ร้องต่อพระองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่
เมื่อข้าร้องสรรเสริญจอมราชา เมื่อข้าร้องสรรเสริญว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้าได้ยิน ทั่วจักรวาลนี้ ก็เปล่งเสียงถวาย ทุกๆสิ่งจะร่วมกันน้อมบูชา
ทุกๆสิ่ง
ทุกๆสิ่งจะร่วมกัน
ทุกๆสิ่งจะร่วมกันสรรเสริญพระองค์
ทุกๆสิ่งจะร่วมกันน้อมบูชา นมัสการพระองค์
นมัสการพระ
พี่น้องที่รักครับ เมื่อเรานมัสการองค์จอมราชา เราไม่นมัสการพระเจ้าเฉพาะในโลกนี้นะครับ ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์วิวรณ์เราจะรู้ว่าเมื่อเรานมัสการองค์จอมราชานั้นพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดเสมอ และบนสวรรค์นั้น ทูตสวรรค์จะนมัสการพระองค์ ผู้อาวุโส24 คนได้กราบลงต่อพระองค์เจ้าถอดมงกุฎของตัวเองออกครับและสรรเสริญพระเจ้าว่าพระองค์เป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ เพราะพระเจ้าของเราไม่ได้เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้เท่านั้นแต่พระองค์ทรงครอบครองในสรรพสิ่ง ทั้งโลกนี้และโลกหน้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงครอบครองเหนือบรรดาสรรพสิ่งนั้น และเราทั้งหลายได้เข้ามาที่นี่สรรเสริญพระเจ้าองค์ผู้สูงสุดนั้น และเราบอกพระเจ้าด้วยกันครับ เมื่อข้าร้องสรรเสริญจอมราชา เมื่อข้าร้องสรรเสริญว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ข้าได้ยิน ทั่วจักรวาลนี้ก็เปล่งเสียงถวาย ทุกๆสิ่งจะร่วมกันน้อมบูชาทุกๆสิ่งครับ ทุกๆสิ่งจะร่วมกันอีกครั้งครับทุกๆสิ่ง ทุกๆสิ่งจะร่วมกันน้อมบูชา นมัสการพระองค์ คำไรอยากจะ อยู่จนถึงวันนั้นที่เห็นทูตสวรรค์ของพระองค์เจ้าเสด็จมาในท้องฟ้า รับบรรดาผู้ธรรมิกชนไปอยู่กับพระองค์และที่นั่นเราจะสรรเสริญพระองค์เจ้าร่วมกันยกย่องพระองค์เจ้าด้วยกันพระองค์เจ้าค่ะอยากจะได้สัมผัสถึงการทรงสถิตของพระเยซูคริสต์อยากสัมผัสถึงคำสรรเสริญที่ออกมาจากหัวใจของบรรดาธรรมิกชนนับจำนวนล้านล้านคนข้าแต่พระเจ้าเพื่อจะบอกพระองค์เจ้าว่าพระองค์เจ้าพระองค์ยิ่งใหญ่สูงสุดในเวลานี้ขอการเจิมของพระองค์เจ้าอยู่เหนือการนมัสการในวันนี้ขอการเจิมเหนือพระคำของพระเจ้าในวันนี้ที่จะมาถึงสมาชิกทุกคนด้วยขอฤทธิ์อำนาจเป็นมาจากพระองค์ในนามพระเยซูเจ้า อาเมนเชิญนั่งครับ